สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ้าป่าเขย่าโรงครับ เช้านี้นะครับผมจะพูดถึงหนัง อยู่หนึ่งเรื่องนะครับ ที่ได้ดาราหนังเกรด บี กลับมาเกิดใหม่ มาเล่นเป็นดารานำเลย หนังเรื่องนี้ชื่อชื่อเรื่อง Pig หมูนี่ฮะ หมูข้าหายกับความหมายของชีวิตชื่อไทยนะ ผมเห็นครั้งแรกเนี่ย ผมก็ว่าอะไรวะ ไม่สนใจเลยอะผมมองผ่านเลย Pig อะไรอะ ชื่อเรียกหมูไง เราก็แบบ ไม่สนใจ แล้วพอโฉมแรกนะฮะ เปิดลุกออกมาเนี่ย เห็นนิโคลัสเคจนะครับผมเผ้ารุงรังเลย แล้วก็แบบปล่อยตัวนะครับผมแบบเป็นคนปกติไง แล้วอยู่กับหมูอยู่หนึ่งตัวเนี่ย ก็งงแล้วเฮ้ยหนังอะไรอะไรอย่างเงี้ยแปลกๆไงฮะผม นะฮะเห็นไหมฮะหมู แล้วหมูตัวนี้เป็นดาราสมทบเลยนะฮะผม นิโคลัสเคจอ่ะเป็นดารานำเล่นกับหมูตัวเนี้ยนะ พอไปอ่านเรื่องย่อผมก็ไปสืบมาเนี่ยล็อบนะฮะล็อบคือนี่ฮะผู้ชายผมรุงรังแหละ อยู่ในกระท่อมกลางป่าครับผม แล้วก็จะเลี้ยงหมูไว้หนึ่งตัวเป็นหมูแสนรักเลยเหมือนกับเป็นลูกของเขาอย่างเงี้ย เลี้ยงไว้เป็นเครื่องมือในการหาเห็ดทัฟเฟิล ในป่านะครับผมเห็ดทัฟเฟิลนี้ครับ มันจะเป็นของหายาก แล้วก็จะ ขึ้นเฉพาะในป่า เท่านั้นมันปลูกไม่ได้นะครับผมเห็ดป่านะฮะต้องไปหาตามป่าเป็นของป่าหายากอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยมันมีหนังอยู่หนึ่งเรื่องหนึ่งที่ผมจำได้ดีเลยอ่ะแล้วพูดถึงเรื่องเห็ดทัฟเฟิลนี่ครับก็คือเรื่อง นี่ฮะ No Reservation นะครับผมหนังสิบห้าปีที่แล้วนะฮะเป็นหนังรักแคทเธอรีนซีตาโจนเอรอนไฮการ์ดเนี่ย ก็จะมีอยู่ซีนหนึ่งอ่ะ มันมีการ ขายเห็ดทัฟเฟิลไงเพราะว่าแคทเธอรีนซีตาโจนเนี่ยฮะเขาต้องเป็นกุ๊ก ของภัตตาคารหรูอะไรเงี้ยแล้วต้องซื้อเห็ดทัฟเฟิลอ่ะ แล้วจะมีนายหน้ามาขาย ขายหนึ่งกิโลอะไรเงี้ยใส่ถุงมาแบบ เล็กนิดเดียวเองฮะหนึ่งกิโลนี่ไม่เยอะนะ อะไรอะ สองสามหมื่นเหรียญนะครับผม ยู เอส อ่ะ สองสามหมื่นเหรียญ ยู เอส นะ หนึ่งกิโลกรัมนี่หลายแสนบาทนะครับผม ห้าแสนอะไรอย่างเงี้ยห้าแสนอะไรเงี้ยอืมตอนหนึ่งกิโลอ่ะ เฮ้ยผมก็แบบเพิ่งรู้เพิ่งรู้ไงว่าเฮ้ยมันมันหลายแสนจังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เออก็เลยไปสืบหาเนื้อเรื่องดูแล้วในหนังอ่ะในซีนอ่ะมันจะมีการเก็บเห็ดทัฟเฟิลด้วยด้วยนะครับ เขาไม่ใช่เก็บในตู้เย็นหรือในอะไรนะ เก็บในเก็บในตู้เซฟเลยนะครับผม <laughs> เหมือนกับเครื่องเพชรหรือทองคำอย่างเงี้ยเก็บในตู้เซฟขนาดเล็กเลย แล้วอยู่ใน ในครัวที่ทำอาหารของภัตตาคารอ่ะ แล้วเวลาเบิกเบิกไปใช้ในการทำอาหารหรูๆอย่างเงี้ยก็ต้องมีคนแบบตรวจสอบนะเออเบิกไว้เท่าไหร่เหลือมาเท่าไหร่อ่ะเข้มงวดมากเลยเห็ดทัฟเฟิลอ่ะ <laughs> นะฮะเนี่ย แล้วหมูตัวนี้นะครับ ก็จะต้องมาหาเห็ดทัฟเฟิลกับนิโคลัสเคจนะครับผม แล้วอยู่ๆอ่ะ มันจะมีคนบุกมาทำร้ายนะครับผม นิโคลัสเคจ นะฮะ นี่ฮะ บุกมาทำร้ายอะไรอย่างเงี้ย แล้วทำให้เขาบาดเจ็บนะครับผมเนี่ยหัวแตกหัวอะไรอยู่ แล้วก็หมูหายเว้ย หมูหาย แล้วเขาต้องเดินทางหาหมู ไปยังบ้านเกิดของเขาที่พอร์ตแลนด์อะไรเงี้ย อืม เพื่อตามหาหมูซ้อนรัก พออ่านในเรื่องย่อเนี่ยก็นึกถึงเรื่องจอห์นวิกใช่ไหมฮะ ภาคแรกไง หมากูหายไปไหนอะไรเงี้ยนะครับผมนะ หรือว่าหนังไทย อ่า ต้มยำกุ้ง ช้างหายอะไรเงี้ย ก็ตามหา แต่ไม่ใช่หนังแอคชั่นนะ อ่า จอห์นวิกกับต้มยำกุ้งเนี่ย เป็นหนังแอคชั่นไง แต่เรื่องนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่หนังแอคชั่น จะเป็นหนังดราม่า แล้วจะให้ความบันเทิงในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผม จะให้เราติดตามว่า เออ หมูตัวนี้กับนิโคลัสเคจอ่ะ มันมีเรื่องราวในอดีตอ่ะ ยังไง ทำ ทำไมทางล็อบจึงรักหมูตัวนี้อย่างมากเลย เหมือนกับเป็นลูกของเขานะ นั่นแหละฮะ อืม แล้วที่ขึ้นหัวมันนี่ครับ ราชาหนังเกรดบีเนี่ยกลับมาเกิดใหม่เนี่ย มันยังไงนะครับผม อ่า ราชาหนังเกรดบีคนนี้นะ ใครๆก็รู้นะครับว่า หนังเรื่องนี้นะฮะ Rotten น่ะ ให้ เก้าสิบเจ็ด เลย สดเลยนะฮะผม เยี่ยมมาก เป็นหนังอินดี้ที่น่าจับตามองของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับ แล้วทางสภานักวิจารณ์ของอเมริกาเนี่ย ก็ให้เป็นหนึ่งในสิบหนังอินดี้ที่ต้องจับตามองเลยนะครับผมเนี่ยฮะ Top สิบ Independent Film อ่ะ หนึ่งในสิบหนังอินดี้อ่ะ ที่ต้องจับตามองเลยนะฮะ สภานักวิจารณ์อ่ะ ให้อย่างเงี้ย มันก็ต้องน่าจะดีแล้วใช่ไหมฮะ แล้วนิโคลัสเคจเนี่ย เขามาเล่นหนังเรื่องนี้ได้อย่างไรนะครับผม คือคนติดตามข่าวฮอลลีวูดเนี่ยจะรู้ว่านิโคลัสเคจนะครับ เมื่อก่อนนะครับผม เขาเป็นดาราใหญ่มาก่อนนะ เล่นหนังบล็อกบัสเตอร์ใหญ่นะฮะ ทำเงินในโรงเนี่ย เยอะแยะมากเลย ก่อนจะมาเล่นหนังเรื่อง Pig นี่ฮะ ในรูป Pig ในโรงฉายหนังนี่แหละนะ ไอหมูตัวเนี้ย หมูดำเนี่ยครับผม เล่นอะไรบ้าง เนี่ยฮะ นิโคลัสเคจ เยอะแยะฮะ หนังฟอร์มยักษ์ Face Off Con Air The Rock คนรู้จักทั้งนั้นแหละ ยุค เก้าสิบ เป็นยุคที่นิโคลัสเคจอะ ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นดาราเกรด A-list เลยนะครับผม นะ บางคนดูหลายรอบด้วยนะฮะ พวกนี้เป็นหนังแอคชั่น ขึ้นหิ้งไปหมดแล้วนะ คนไทยทั่วไปอ่ะ ดูดูกันเยอะแล้ว หนังพวกนี้รู้จักกันเป็นอย่างดีอะฮะผมนะ ต่อมาน่ะเขามีปัญหาเยอะ นิโคลัสเคจอ่ะเขามีปัญหาเรื่องหนี้สิน เพราะว่าเขาเป็นคนมือเติบนะครับผม ใช้เงินน่ะ ในการไปซื้อสิ่งของที่มัน แพงแล้วก็เป็นสินค้าฟุ่มเฟือยของสะสมนะครับผม นะ อ่าเช่นไปซื้อเกาะอะไรเงี้ยหมู่เกาะบาฮามาน่ะ เจ็ดแปด ล้านดอลลาร์อะไรเงี้ยอืม ซื้อบ้านหลังใหญ่ๆคฤหาสน์หรือว่าของสะสมโบราณโบราณ ที่มันอาจจะผิดกฎหมายอะไรเงี้ยอืมไดโนเสาร์อะไรเคยไปไปอ่านนะ ซากไดโนเสาร์อะไรเงี้ยใช้เงินเยอะแล้วก็เข้าถังแตกนะตอนหลังอะถังแตกเลย โดนเรียกเก็บภาษีอะไรเยอะแยะไปหมด นะ ก็เลยต้องเล่นหนังเกรด บี บ้างแล้วมันเขาอะไม่ใช่ถึงขั้นต้องเล่นหนังเกรด บี นะผมมองอะก็คือเขาอยากจะเล่นเองด้วยส่วนหนึ่งบางเรื่องนะครับผม เขาเห็นความแปลกๆใหม่ๆของหนังอะไรเงี้ย ก็เลยไปเล่นหนังเกรด บี นะครับผมเหมือนกับคีนูรีฟอะครับผมช่วงหนึ่งอะ ก่อนที่จะดังจากจากจอห์นวิกอะเขาก็ไปเล่นหนังเกรด บี นะครับผมนะฮะ อยู่เหมือนกัน อ่า Man of Tai Chi และจอห์นวิกเนี่ยเป็นหนังเกรด บี นะจริงๆแล้วอะภาคแรกอะนะเห็นไหม คีนูรีฟก็ไปเล่นหนังอย่างเงี้ยมาก่อนแล้วบังเอิญว่าจอห์นวิกมันดังไงมันทำให้เขาอะ กลายเป็นเกรด เอ อีกครั้งหนึ่งกลับมาเกิดใหม่นะครับคีนูรีฟ แล้วก็ผมมองว่า ทางนิโคลัสเคจอะเขากลับมาเกิดได้นะ แน่นอนเพราะการแสดงเขาอะ เขาเคยได้รับรางวัลออสการ์ด้วยครับผม ผู้ชนะออสการ์ดารานำชาย ยอดเยี่ยมด้วยเห็นไหมฮะ Leaving Las Vegas นี่แหละ ดารานำชายนะครับรางวัลใหญ่เลยนะฮะ ปีเก้าห้านะครับผม เนี่ยฮะเขาได้ออสการ์อย่างเงี้ย การันตีไว้เลยว่าการแสดงเขาอ่ะมันสุดยอดนะครับผมคือการแสดงเขาไม่ได้ตกลงนะเห็นไหมเพราะอะไรเพราะทางสื่อต่างๆอ่ะ ให้เลยว่า หนังเรื่อง Pig เนี่ยฮะ ทางสื่อบันเทิงก็บอกว่าการแสดงฝีมือของนิโคลัสเคจอ่ะ ไม่ได้ตกลงนะ ยังเหมือนเดิมนะครับผมเพียงแต่ว่าเขามีปัญหากับตัวเองอ่ะอืมในการจัดการตัวเองอ่ะ ต่างๆอ่ะเยอะแยะเลยมันทำให้การโฟกัสไปที่การเล่นหนังอ่ะ มันไม่เหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดทุกอย่างมันปกติเขามีอายุเพิ่มขึ้นเขามี ความคิดทัศนคติที่ดีขึ้นน่ะ เขากลับมาเล่นหนังได้แล้วก็กลับมาเกิดใหม่ได้ Pig เนี่ย เป็นการ เล่นหนังที่ดีที่สุดของนิโคลัสเคจในรอบสิบปีเลย แล้วต่อจากเนี่ยต้องจับตามองเขาว่าเขาจะเล่นหนัง ที่ดีๆอีกไหมที่มีคุณภาพอีกไหมนะแล้วอาจจะเข้าชิง ออสการ์อีกก็เป็นไปได้นะครับผมติดตามให้ดีนะครับสำหรับเขาคนนี้นะฮะโอเค ใครชอบวิดีโอนี้นะครับก็ติดตาม Subscribe ช่องนี้และแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับผม แล้วอย่าลืมนะครับคุณสามารถดูวิดีโออื่นได้ที่นี่ตอนนี้เลยนะครับ